คือแพลไม่รู้ด้วยซ้ำอะว่าแบบการขายรถอะมันเป็นยังไง รถแต่ละคันเนี่ยมันมี element ยังไง มันมีแบบฟังก์ชันยังไงอะคือไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไรบ้าง รู้แค่แบบว่าเข้าเกียร์ N คืออะไร เข้าเกียร์ P เข้าอะไรเงี้ย คือเข้าเกียร์รู้ แต่อย่างอื่นอะไม่รู้เลย ไม่มีความรู้ด้วยซ้ำอะว่าแบบรถคันหนึ่งอะมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง Open Cab Double Cab อันเนี้ยคือแบบไม่มีความรู้เลยอะแล้วก็วันหนึ่งค่ะก็มีรุ่นพี่ชวนเข้าวงการการขายรถยนต์เนาะดูแลลูกค้าเรื่องรถยนต์อะไรเงี้ย ซึ่งโอเคการขายเราแบบเราถนัดอยู่แล้วเรามีประสบการณ์มานานอยู่แล้วเพราะว่าเราอยู่ในวงการโฆษณามาก่อนอยู่ในวงการเบื้องหลังวิดีโอ production มาก่อนเรามีประสบการณ์เราไม่เคยกลัวงานขายอยู่แล้ว แต่คราวนี้เราต้องมาขายของที่เราไม่รู้จักอะ แล้วเราต้องมาขายของที่เราไม่มีความรู้อะ โจทย์มันยากตรงนี้ แล้วมันยากไปกว่านั้นก็คือการขายของในช่องทางที่มันเป็นแบบ Public อะคือต้องทำแบบ YouTube Channel อะ ซึ่งเราไม่เคยทำ YouTube Channel โอเคใช่คือเราโตมาจากงาน Production ก็จริงแต่ว่าการที่เราจะต้องเป็นคนหน้ากล้องอะ มันยากมันไม่เหมือนคนหลังกล้องไงแต่ว่ามันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายที่เราจะทำมันได้ไหมเราจะก้าวข้ามความกลัวเรื่องแบบนี้ได้หรือเปล่าอันนั้นมันก็ มองให้มันเป็นความสนุกมันก็สนุก เขาว่ากันว่าคนเราซื้อของเพราะว่า feel หรือว่าความรู้สึกอะค่ะแพรก็เชื่อส่วนหนึ่งนะคะแต่แพรรู้สึกว่าใน feel มันต้องมี fact ด้วยอะ fact ก็คือความจริงอะเราอยากนำเสนอความจริงแล้วก็ความรู้สึกอะบวกเข้าไปด้วยกันเพื่อให้ลูกค้าหรือว่าคนที่ดูอะเขามีความน่าสนใจแล้วก็เชื่อถือเราเพราะว่ามันก็คือความจริงอะเราเอา fact มาให้เขาเพื่อให้เขารู้สึกว่ามัน feel นั่นก็คือความต้องการของเขาแค่นั้นเอง วันวันหนึ่งเหรอคะ วันวันหนึ่งก็ตอบลูกค้าตอบไลน์ลูกค้าค่ะแล้วก็มีไปหาลูกค้าไปนัดดูรถนะคะแล้วก็ test รถจองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเวลาเคลียร์เอกสารเคลียร์งานอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีเวลาส่วนตัวบ้าง แบบไปพักผ่อนไลฟ์สไตล์อะไรตามภาษาไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เรามีความชอบงาน art งานอะไรอยู่แล้วแล้วก็ camping ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อันนั้นก็เป็นวิธี relax ของเราอีกวิธีหนึ่ง แต่ความเป็นจริงอ่ะคือแพรมีวิดีโอในใจนะว่าแพรอยากนำเสนองานแบบไหนอะไรเงี้ยคือแพรไม่ถนัดที่จะแบบว่ายืนพูดรอบรถเหมือนทุกๆคนอะไรเงี้ยแพรก็มี inspiration ของตัวเองในใจว่าอยากจะนำเสนอวิธีการทำงานของเราแบบไหนให้มัน match กับไลฟ์สไตล์ยังไงได้บ้างให้มัน relate กับตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยการทำงานมันจะได้ดูสนุกแล้วเราก็จะได้ enjoy ไปกับมันซึมซับไปกับมันด้วยเหมือนเราชมงาน art อะ คือมันถูกสร้างมันถูกคิดทุกอย่างมันฝีแปรงมันลงไปมันมีความหมายหมดเราก็เหมือนกันถ้าเราเป็นดาบซามูไรอะเราก็แบบอยากจะ ควักออกมาทีนึงอะให้มันคมๆให้มันเฉียบๆมันก็เหมือนกันใช่ค่ะ พอเราผ่านมันไปได้แล้วอะอะไรแล้วมันก็สนุกหมดแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะทำงานที่ดีๆออกมา ให้เราเองยังสนุกกับการดูงานของตัวเองหวังว่าทุกๆคนก็จะสนุกเหมือนกัน
แพรก็แค่ทำทุกวันให้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีความสุขสนุกกับมันทุกวันแพรเต็มที่กับงานของแพรวค่ะ เพราะว่างานก็คือ ทุกอย่างของแพรวณเวลานี้ ก็อยากจะให้ทุกคนชอบนะคะ แพรวก็ชอบมันเหมือนกัน